ลุงหนมครับ take off ขึ้นแล้วนี่กำลังจะลงมาแล้วครับ ขวามือมีน้ำครับ ขวามือมีน้ำ เช้าวันอาทิตย์ครับ บินกันสามล่ม ที่สนามหน้าฮุกครับ ดูบรรยากาศครับ ลงมากันครบแล้วลุงหนุ่มเป็นยังไงบ้างครับ อากาศข้างบน
สนุกดี
<laughs> รู้ไหมว่ามีคนอิจฉาอยู่หลายคนเลยไม่ได้ขึ้น หนึ่งในนั้นคือผมครับ
ไม่นักเรียนใหม่นะอากาศดีๆเขาไม่บินกัน มันไม่ท้าทาย
มันไม่ท้าทายครับ มันต้องแบบหนักๆหน่อย
อากาศเนียนๆไม่บินนักเรียน
ไม่
เออ
ใหม่นี่ ชอบอากาศแต่ลมแรงๆกัน
<laughs>
ยังดีครับ
สนุกครับเช้านี้สนุก
อากาศดีมากเลยอ่ะ